แวะเอาตะลิ่งปิงครับมาฝากยายนะครับ พอดีก็เลยถามยายว่ามีมองบ่ยายว่าซื้อมาใหม่ๆได้นี่ <laughs> สิไปกลางหรือซื้อดอกยาย
ยายไปกลางสองเที่ยวแล้ว
ยายมือออกให้ผมมือมือมือออกมือถบมือออก
ยุงเบิด
เออ ตะลิ่งปิงเสียวไปแจกยายพันแจกพญายว่าเอาไปให้ยายไหมเสียวไปให้ยายวีตะลิ่งปิงอ่ะนะโอ้ยหลายคักหลาย
จ้าเบิ่งดู
คือว่าสิฝากไปให้ลูกชาย
หลายหลาย ก็จังเอาบ่ทันได้ไปขุดปูนี่ละเละเอาบ่วิ่งเพียงแม่เลยฝากไปให้
เออ โอ้ยไปเก็บเอาไหมหันสิฝากนะไปเอาสดๆ
จังว่าสิไปขุดปูเกิน
หันสิฝากมือใดจังไปเอา
ไปขุดปูมาดองเกินเด้อสิฝากไป้ลูก
โอ ย พี่แม่ข่อยตั้งแต่เดือนก่อนครับสิไปขุดปูมาดอง
บัดนี้วางสิเด้ ถ้าอยู่นี่ทั้งสิไปปูหมกหม้อกับพ่อกระเทิน
บ่
ลูกสิพาไปเที่ยวทุ่งอีกมื้อแลง
ไปงานทุ่งมันวะยาย
ไปเมื่อนั่นโอ้ย
มื้อมื้อนี้มื้อที่ไหนแล้ว
ไปเมื่อนั้นเขาไปเลี้ยงไอ้หยังก่อนซาบูว่ะ
เออโอ
เลี้ยงซาบูเลี้ยงเขาพาไปเที่ยวหาง
้
บัดนี้เขาขึ้นไปสั้นหา
ว่ามันนั่นอันสมเขียวหวานโอเล่บ่เมื่อวานนี่
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อโอเล่เอ้ย
โอ้ ยบัดลงมาแล้ววิ่นแล้ววิ่นไปบ่ได้
หวานหลาย เพิ่นเอามาตั้งแต่จังหวัดน่านบ่ ผมนึกว่าคนมาบ่ได้ฝากมาบ่
จากจังหวัดไหนบุ ก็ละเขาโลโทษสั่งเอามาหมูน้ำพวกหันละเห็น้
โอ้ โอ เขาเออโอ้
กันก็โทษสั่งเอา
โอ้โอ้โอ้
บัดนี้เขาวางซีที่เขาจะพาไปเมื่อนี้อีก
เออ
เขานัดว่ามาแล้ว แม่สิไปบ่โอ้ยเราเข็ดแล้วเราวิ่นเมื่อนั้นบ่ไปหรอกท่านอะไรว่าสิพาไปเบิ้งระเบียบว่าทางระเบียบมาเมื่อไรกูสิไปเบิ้งได้ทันวะ
เออ
เขาเลยสิพาไปเบิ้งระเบียบเมื่อนี้
มือแรง
ว่ามือแรงอะไรอยู่อัน
เออเอามวนมวน
อยู่ในทุ่งว่าท่านเพิ่นว่า
เออ นางเอกเข้ากะอยู่ระเบียบละนางเอกน้อย
บัดจังว่าน่ะล่ะไปหาเพื่อนมือแรง
เออ พี่น้องยังก็ลืมซื้อ
น้องเบนกะ
เออน้องเบนเออน้องเบน
ผู้อันรับเป็นผู้สร้างเป็นอักกี้
<laughs> โอ้
จำบ่ลืม
ไปเบิ่งสิได้อยู่ไกลห้านบ่ล่ะยาย
โอ้ยได้ไปเห็นเก่าได้คุยกันเช่นเก่าละ
โอ้ เออไอแตงโมสิไปปลูกน้ำบ่มื้อนี้
โอ้ยบ่ฮอดดอกมื้อนี้มันสิค่ำแล้วพักกระเทิน
แหม โครงการหลายเนาะ
มื้ออื่น
<laughs> เออ
มื้ออื่นค่อยป้าลูกกระปุก
เออเออมื้อยังไปปลูก
มื้อนี้ไปแล้วเนี่ย
บัดที่นี่ว่าสิไปขุดปูแล้วบ่ได้ไปขุดจักเที่ย
บ่ได้กูจักเทีย
<laughs>
กระเทิงไปปั่นเขาซอยได้ไหม
เออ
บัดนี้มื้อนี้ว่าจังไหนท่านไปหาก็บ่พาไปหรอกว่ามื้อนี้พ่อกระเทิน
อันเพิ่นสิทอดว่าละมื้อนี่ยาย
ก็จังว่าทอดบ่เขาก็บ่ได้ปั่นเพราะว่ามันคือมันคือแล้ว
บ่ โอ้มันคึมมื้อวานนี่เพิ่นทอดมื้อวานบ่
ตอนวัน
เดี๋ยวสิไปถามแล้วเบิ่งกันว่ายังยังบ่ถ้ายังสิซื้อจักร้อยนึง
โอ้ยก็บ่ยังรับทอดให้มื้อใด
ซื้อไปไม่ใช่เนื้อ เออ
ก็ได้เอาแค่นี้
ไปแจกพ่อป้ากินนั่นล่ะอืม
กินอยู่เมื่อวานแล้วอันแซ่บอยู่ติ
อืม อืม ย่างน้ำลางขี่กระต่าย ใส่กระต่ายขี่กระต่ายมาให้
เอากระต่ายมาดูน้องมาอาจารย์เบิ่งดู
เอามา มาให้เบิ่งไปยังคือเลี้ยงกระต่าย <laughs> เออ
มามามาโอเล่จะได้เห็น น้องอมกระต่ายแม่แม่หนู
เออ
ใจซื้อจักสิใส่ซื้อหยังในอยู่หัน
เออ
เราไปผูกจนมันใบก็ค่อยมือออก
บ่ต้องเอามาละละกระต่าย
บ้ามาอะไร
มันตัวน้อยโพด <laughs> มาบัดที่นี่ผมสิ
ไปกลางเด้อวันจำนี้กำนี้ไว้เออไปมือ
ค่อยๆมือเอาดอกอืม เออสิค่อยไหม
ไปคลองไว้ข้างนึงก็คอยมือข้างนึงเอา
โอ้ บัดที่นี่มันได้กินไปตัวบ่ย้ายเนี่ย
สึกแล้ววัน
ว่า เออ
หรือสามีปาดอย่างเนี้ยอันนี้มัน แปดเส้นบอกยายซื้อมาเจ็ดเส้นนี่ราคาอยู่ดอกปลาขาวน้อย
จักแล้วจักสิไปเลยผมผมสิค่อยๆมื้อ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 ไปแล้ว
ง่ายเติบอยู่
เออ พี่น้องครับมื้อนี้มา ยืม มองไม้ของยายครับ
เอ้ ย
<laughs>
มาดิสิบเอาสิบเส้นได้ว่าจะได้ตัวไง
บ่ เอาลองเบิ่ง
อุตสาห์จึงไปกลางสาจึง
ไอ้ ขันมือใดยายไปคุยกับปูบอกผมไม่เด้อ แต่ว่าโอเล่เอ้ยถ่ายกิน <laughs> ปีใหม่บุญเด้อกับปูดอง
แต่คนมันแจ้งอะไรไป
ฟัง ยายมาที่นี่แต่ลิงปิงนี่ไอ้ขันเสียวไปฝากโอเล่ฝากลูกไส้แกจังไปเอาไม้เด้อเอาสวดๆไปฝาก
จ้า ไอ้สิบาไม่
เออจังจังโทรบอกผมผมจะได้ขังหมาสิเก็บให้
แล้วก็ว่า
อ่า
เด้อแม่
เออ
บักชมชาวานนั่นเอาไปหาอาจารย์น้ำได้เด้อแม่เพิ่นว่า
เออ เออ
ก็แบ่งไว้ให้แล้ว
พี่น้องครับพุ่น อีกสองถุงสิไปให้ยายบี้อยู่บ้านติดยายนั่งครับแล้วก็สิไปแวะไปหายายไหมไปถามเขาแตนกันพ่อกันคลิปหนักแล้วกันพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนความเจ็บจะสะได้ความไข่จะสมีมือนี้ยายจะตั้งใจจะไปดูระเบียบวาทศิลป์ มวนมวนเด้อยายเด้อ
จ้า
เต้นหน้าห้านเราเด้อ
<laughs>
<laughs> คนหลายว่างานทุ่ง
จักบ่ทันไปไปตามมือเรียกบ่ได้เข้างานทุ่งเลย
เมื่อ เออเอาคือว่าไปงานทุ่งเมื่อแรก
เพราะว่ามันคำก่อนไปนั่นละ
โอ้มันคำก่อนมือนี้ไปฮอดแท้ๆเนาะงานทุ่งเนาะ
เมื่อนั้นไปฮอดเส้นชันมันคำก่อน
เออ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 เอา
ก็ยายก็วิ่งก่อนโว้ยประกาศมาลูกภาคขับรถไว้ว่าสันวิ่งหนีอยู่มัน
<laughs> ลูกกับพาไปตั้งแต่ห่างเนาะ
ไปห้างบัดนี้ไปจอดรถสั้นหา
กล้าขึ้นบันไดเลื่อนบ่ล่ะยาย
ขึ้นยายก็บ่ขึ้นผู้เดียวละ
บ่ย่านบ่
บ่เคยขึ้นมาแล้ว
กะที่ถามเนี่ย ย่านลิฟต์บ่
รีบกดบ่เป็นบ่กล้าขึ้นรีบมาเฮ็ดบ่เป็น
โอ้กล้า เอาย้ายไปแล้วครับผม
แต่ลูกป้าขึ้น
เออ ย้ายไปแล้วบ๊ายบายเออเอาเอา
บายบาย
เอาขอบคุณหลายๆ ไอ้โอ้ยมัน มันก็สิติดอยู่ดอก อันนี้มอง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 จากเส้นยาย
ติดเยอะจะแบบยกต้องมัดไว้สิเด้อ
มองจากเส้นนั่นนี่
เจ็ดเส้นหรือแปดเส้นกูลืมแล้ว
เออสิไปซื้อไหม
ที่ไปซื้อซื้อเส้นมัน
ผู้ใดลงกลางให้บ่ที่นี่ กลางเอง
เอาไม้ผูกกระจ้อกับไปจ้า
เออ